การพบเห็นโลมาและวาฬบรูด้าสัตว์ทะเลหายากในทะเลอ่าวไทย เป็นดัชนีชี้วัดได้ว่าทะเลอ่าวไทยมีความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ ความหลากหลายทางชีวภาพของทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ได้อย่างแท้จริงครับ
ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยที่ทอดยาวกว่า 1,840 กิโลเมตร น้ำจืดปริมาณมหาศาล จากแม่น้ำ5สายที่ไหลลงอ่าวไทย ทั้งแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำบางปะกง และแม่น้ำตาปี ส่งผลทำให้ทะเลอ่าวไทย นอกจากจะมีระบบนิเวศที่หลากหลาย มีทรัพยากรธรรมชาติ น้ำมันและแก๊สธรรมชาติ และมีแนวปะการังที่สวยงามแล้ว ยังสามารถพบวาฬบลูด้าและโลมาในทะเลอ่าวไทยมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ในโลกนี้จะมีไม่กี่แห่งที่มีความสมบูรณ์แบบนี้ ประกอบด้วยที่เรามีแหล่งมีอาหารสมบูรณ์แล้ว จะมีสัตว์ขนาดใหญ่ขึ้นชื่อก็คือโลมาอิรวดี ส่วนสัตว์น้ำขนาดใหญ่เลยก็คือวาฬบูด้า ณ ปัจจุบันนี้มีประมาณ 40 ตัว ทางนักวิชาการของกรมทรัพยากรทางทะเลร่วมกับญี่ปุ่นกำลังจะมีการติดตามพฤติกรรมของเขาว่าดำรงชีวิตยังไง แต่ทราบข่าวมาณปัจจุบันนี้ว่าวาฬบูด้าเนี่ยมีการเกิดลูกขึ้นมาตลอดอย่างต่อเนื่อง
สัตว์น้ำสองตัวนี้เป็น ตัวชี้วัดว่า หลังจากที่เราได้มีการมีส่วนร่วมมีเครือข่าย ในด้านของการดูแลชายฝั่งแล้วทำให้เกิดผลดีในด้านของการสร้างระบบนิเวศ จึงทำให้สัตว์น้ำสองตัวคือวาฬและโลมาเข้ามาใกล้ชายฝั่ง ตรงนี้ครับเป็นตัวชี้วัดครับ
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้สำรวจเก็บข้อมูลวาฬบลูด้าในพื้นที่ทะเลอ่าวไทยรูปตัวกอ ตั้งแต่ปี 2551 ถึง 2556 พบวาฬบลูด้าอย่างต่อเนื่อง และสามารถบันทึกภาพและตั้งชื่อวาฬได้กว่า 40 ตัว จากตำแหน่งที่พบหลายจุดในอ่าวไทย ตั้งแต่ทะเลชุมพรมาถึงทะเลฝั่งตะวันออก โดยอ่าวไทยตอนบนหรืออ่าวไทยรูปตัวกอ เป็นพื้นที่ที่พบเห็นวาฬบลูด้ามากที่สุด จึงเป็นสิ่งยืนยันและตอกย้ำได้ว่าอ่าวไทยรูปตัวกอมีความอุดมสมบูรณ์และมีความหลากหลายทางชีวภาพอย่างแท้จริง ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมตอบคำถามรับของรางวัล สัตว์ชนิดใดเลี้ยงลูกด้วยนมกอไก่ วาฬ ขอไข่ เต่าทะเล โดยส่ง SMS คำตอบไปที่ 089-832-5645